สวัสดีครับมื้อนี้กะนะครับสิมากู้มันนะครับเจ้าของเองนะครับพี่น้องเด้อตอนนี้เขาก็อยู่กับนะครับรถไถ แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปดนะครับติดตั้งเครื่องยกมันอเนกประสงค์รุ่นใหม่ล่าสุดหรือว่ารุ่นท็อปนะครับพี่น้องเด้อตอนนี้ก็เป็นรุ่นที่ว่ามีกระจกนะครับเด้อนี่ครับเป็นชุดแยกระบบแยก control ใหม่เบิดนะครับนี่ตัวนี้นะครับผมอันนี้ก็เป็นมันเจ้าของเองนะครับ ที่ว่าถอนออกจากนะครับ มันที่ตกที่นรกเบิดละพี่น้องแต่ว่ากับพระท่านได้ตกหรอกครับเพราะว่านะครับพายุออกไปแล้วนะครับแต่ว่าคาดว่าก่อนพายุที่เข้ามานะครับเขาก็ต้องนะครับถอนถอนออกให้มันเบิดเลยนะครับเพราะว่าจะได้เตรียมดินนะครับปลูกนะครับครั้งต่อไปนะครับเพราะว่าเขาก็ได้ตัดต้นพันธุ์ออกเลยพี่น้องนะครับเป็นพันธุ์เกษตรศาสตร์นะครับแปลงพื้นที่มองนี้นะครับอุ้มน้ำนะครับเนี่ยแล้วก็เป็นดินทรายนะครับเด้อสามารถปลูกมันสำปะหลังนะครับได้ดีนะครับเด้อหัวพุ่มดีนะครับผมตอนนี้เขาก็พี่น้องอันนี้ก็เป็นมันผมเองนะครับเด้อพี่น้องเด้อนะครับกู้ออกจากน้ำนะครับเพราะว่าช่วงวันพายุเข้าหนักแห้งครับผมอันนี้ก็ทั้งไถทั้งยกพร้อมนะครับผมเนี่ยทั้งไถทั้งยกไปเลยนะครับแล้วก็แยกระบบนะครับแยกระบบแยกไฟดันเลยนะครับตัวนี้นะครับสวยงามนะผมมักสีใดบอกผมนะครับผมที่จัดไปให้นะครับผมสำหรับชุดยกมันอันนี้ประสงค์เขานะครับนะครับก็พันได้หลายผืนนะครับส่วนผ้านะครับมีนะครับเด้อผ้าผ้าก็มีจำหน่ายอยู่ครับผมมันที่เป็นกองอย่างสี่ล่ะพี่น้องอันนี้ก็เป็นมันพันเกษตรศาสตร์นะครับคุณหัวโจโก้เจเก้อยู่ครับผมครับเขากำลังความงามครับอันนั้นก็เป็นแปลงเกษตรผมนะครับเรื่องข้างล่างลงไปพุ่นนะครับอันนี้ก็เป็นรถไถคูโบต้า แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปดแหมเบิ่งหัวมันพี่น้องเบิ่งเลยแตนนะครับเด้อคันเดิมนะครับมีเข่าให้พร้อมพี่น้องพุ่นเข่าให้อ่ะบ้านเข่าพร้อมนะครับอันนี้ก็กองมันเนาะเด้อครับเด้อเขาก็ว่าเข่าลองเข่านี่นะหรือเอาเข่าเลยนะครับเฮารถเข่าให้เลยนะครับเด้อพี่น้องเด้อนะครับเข่าให้ได้นะครับนี่แหละตอนนี้กะเพิ่งเที่ยวขึ้นนะครับช่วงบ่ายๆนะครับกินข้าวเที่ยงเสร็จนะครับเขาก็สิมาปรับคอนะครับพี่น้องเด้อตอนนี้นะครับเขาไถนะครับปัดจังไดบัดนี้ในพาพี่น้องเขาเบิ่งนะครับนี่เขาไถนะครับบ่เอาเข่าก็ได้เลี้ยวเข่าก็ได้อันนี้คือผมซุบซุบขึ้นเข้ามาเบิดนะครับเด้ออันนี้ดามบนและล่างให้นะครับมีสติกเกอร์ซ่อนแสงให้พร้อมนะครับดามทุกจุดนะครับเป็นรุ่นใหม่รุ่นหกหูนะครับตัวนี้นะครับเสริมทุกจุดที่เป็นมุมนะครับเด้อตัวนี้นะครับเลื่อนได้ครับเลื่อนได้นะครับข้ามตั้มให้มีสติกเกอร์สะท้อนแสงอันนี้เป็นรุ่นใหม่ของผมนะครับนี่รุ่นใหม่นะครับแต่ว่าส่วนมากทุกมื้อนี้เขาเจ้ากะบ่เอารุ่นปกติเขาแหละครับผมนี่นี่ข้ามตั้มให้นะครับเป็นสวยงามนะครับนี่ละอันนี้เขากำลังที่ขึ้นมันเขาเองนะครับผมตอนนี้แม่นเขาไถเขา เขาเลื่อนออกไปก็ได้นะพี่น้องเด้อนี่เลื่อนเลื่อนออกไปยักแขนหนึ่งอีกก็ได้นะครับโดยการปรับสามหูน็อตนี่นะครับผมนี่ตัวนี้นะครับเขาปรับออกไปเพื่อที่ยกนะครับหรือถ้าผู้ใดอยากยกหนักๆกะแล้วแต่เขาปรับเอาเลยนะครับชุดนี้เป็นชุดแยกระบบนะครับเด้อ ชุดแยกระบบชุดแยก control ใหม่นะครับ ตรงนี้นะครับนี่ครับเป็นนี่ control control ตัวนี้นะครับผมใส่มาแล้ว สองปีกว่านะครับเกือบสิเข้าสามปีแล้วครับตัวนี้นะครับ บ่มีการซึมบ่มีอย่างเลยนะครับผมนี่ นะครับสายไฮดรอลิกทุกอย่างครับเหมือนเดิมทุกอย่างนะครับ ใส่มาแล้วเกือบสามปีนะครับ บ่มีว่ามันจะแตกมันจะเป็นอย่างนะครับนี่ครับ นะครับก็แล้วแต่นะครับแล้วแล้วแต่การใช้งานอีกที่หนึ่งคือกันนะครับผมนี่นะครับ ก็ใส่จนบานะครับนี่ ใส่จนบานะครับเป็น control ใหม่เป็นชุดแยกระบบนะครับสาย เดินให้แบบสวยงามนะครับแล้วก็เป็นกระบอกใหญ่กระบอกฟอร์ดไปเลยนะครับ ตัวนี้นะครับแล้วก็จะยกมันนะครับเด้อ นี่แหละเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะเลื่อนคอออกนะครับเลื่อนออกมาได้แล้วครับเนี่ยนะครับเด้อประมาณแขนแขนกลัวๆนะครับเด้อปัดเลื่อนออกมาเพื่อว่าเพิ่มขนาดหรือว่าผู้ใดอยากเข่าสั่นก็นี่ก็ได้ยาวก็นี่ก็ได้นะครับโดยการขันน็อตนี่ครับผม สามตัวนี้นะครับนี่ยึด ยึดสามตัวนี้เลยนะครับ นี่ มาปรับน็อตยึดเลยนะครับ ใส่แค่น็อตสามตัวล็อกไว้นะครับมันก็อยู่แล้วนะครับพี่น้องเด้อ นะครับ ง่ายๆนะครับ ปรับแล่นเข้าบ้านเขาก็มาปะหมุนตัวนี้แหละครับมีกุญแจเบอร์นี้เบอร์เดียวก็ได้นะครับผม นะครับล็อกสามตัวนะครับมันอยู่ นะครับ ไม่ได้ล็อกโดนนะครับหมุนเข้าเดียวแล้ว นะครับจบแล้วนะครับหรือว่าบ่มั่นใจนะครับ ล็อกบางอีก แค่นี้แหละครับผมพี่น้องนี่ ก็ทรงสวยนะครับผมเบิ้ง พอดีเลยนะครับเขายืดคอไปอีก ใส่ได้คอนดากันได้พี่น้องเด้อ เบิ้งเลยแตนนะครับสุดแรงนะครับ นะครับรุ่นใหญ่เลยครับบิ๊กบิ๊กเลยรุ่นนี้นะครับ กองมันสำปะหลังนะครับโอ้ยเสียงพี่น้อง ไปลุย นะครับกองมันสำปะหลังนะครับเด้อ ไปอีกไปอีก อันนี้บ่ได้ยำทางนะครับเด้อ อันนี้หกล้อนะครับ อันนี้ก็เครื่องยกมันเฮานะครับเด้อสีเขียวนะครับสวยงามนะครับตัวนี้ อันนี้ของมันไปอีกไปอีก โอ้ยยำทางก่อนเด้อ ไปเลยไปเลย ยำทางก่อน เดี๋ยวสิแล่นขึ้นไปถึงแล้วก็ถอยลงมานะครับ นี่ก็พนักงานปั่นมันนะครับเด้อ ไปแล้วนะครับพี่น้อง รถแรงรถแรงนะครับ ตัวยกอเนกประสงค์ไปแล้วนะครับกับมันหัวเน่าๆนะครับเด้อ เน่ากับบ่ทันได้เน่าหลายดอกครับพี่น้อง โอ้ เป็นดินทรายเลยพี่น้องเด้อนี่ครับ ครับอันนั้นแลนเกียร์สองนะครับแลนเกียร์สองอันนั้น เทบึ้มเทบึ้มเลยนะครับประหยัดแรงงานนะครับ อันนี้เขาเบาสิเม็ดเนี่ย
เขาบ่ซื้อปะนะ
ว้าเนี่ยเนี่ยเนี่ยเขาเบาติ โอ้โอ้แบบนี้เขาเบา โอ้ย
โรงงานเขาบ่ซื้อพะนะเลย
เงืดไหลก็เลยบ่มีคนเอา เงืดไหลว่ะ โอ้พี่น้องเอ้ยเขาบ่ซื้อว่าท่านว่าเงานี่เขาบ่ซื้อ ก็เลยบ่เอา
เขาบ่เอา
โอ้ตายตาย นี่ฮอดเรียกซื้อวะ พี่น้องเอ้ย นะครับผานก็มีนะครับผานรุ่นหญ้าบ่ของก็มีนะครับ ไป ไปพุ่นนะ วัด ไป โอ้ยเสียงรถแรงนะครับพี่น้อง รุ่นมีรุ่นมีกระจกด้วยพี่น้องด้วยนะครับ สวยใสนะครับ โอ้กองมันกองนี่กองเดียวพอแล้วดิกองใหญ่โพด <laughs> โอ้ โอ้กองมันแม่ จอดไว้ไกลโพดจอดรถนะเบิ่งนะ เอาลงอีกเอาลงอีก ค่อยๆ <laughs> ไม่รุ่นขับครับพี่น้อง เขาบ่ซื้อหลายดิ เขาบ่ซื้อหลาย โอ้ยพูดนะ
ซื้อหลายอยู่ ตาหน่อย
น้ำสดออกออกน้ำสดออก ถอยอีก ไปผ่านแล้วเขาก็โยนมาไว้ทั้งปีแล้วพี่น้องเด้อข้างๆกันนะครับ ไป จอดปุ๊บจอดไว้หัวให้ผมรถก็ได้ รถเขาให้ได้อยู่ก็ได้เลียนไกลคักเพียงน้ำมันนะพี่น้องเลียนไกลหลายอ่ะ คือมาจอดไว้พูดนะหัวงานพูดนะ ยังว่าอยู่ตรงนี้ มันคือฉลาดหลายแท้ผู้ พี่น้อง <laughs> โอ้วิเคราะห์เอาเด้อพี่น้องเด้อ มันถอยมาได้นะพี่น้องแต่ว่าหลานจอดไว้ไกลเขาก็บ่จอดไว้หัวงานพุ่นบุ เงืดคือกันเลยเว้ย เทบึม โอ้ย รถแรง มันต้องแบกพี่น้องดึงสะพานทิ้งรถครับกับเข่งกัน เบิดยุคเบิดสมัยแล้วครับใส่ตัวนี้ละแจ๋วแล้ว นี่ ซื้อเทียเดียวอยู่ได้ยี่สิบสามสิบปีพุ่นครับพี่น้องถ้าเหล็กบ่ผูก่อน
คนงานแบกบ่มี
อืม ส่วนมาก มีแต่คนจมว่าบ่มีผู้ชายนะครับแต่ผู้ชายไปไสเบิดมีแต่ผู้หญิงนะครับมันแม่นความเพิ่นหรอวะผู้ชายไปไสเบิดปุ๊ เดี๋ยวแต่ผู้หญิงว่าซั่นว่าเอาแต่แม่หญิงล่ะพี่น้องเฮ็ดงานทุกมื้อนี้เอา นี่ เอาตัวนี้ล่ะไปซอย นี่บ่ต้องแบกมันอีกหรอกพี่น้อง ไปบอกว่าผู้ชายบ่มี ไป ผู้ใดอยากได้ก็สั่งได้เด้อพี่น้องเด้อเครื่องยกมันนะครับศูนย์ เก้า แปด หนึ่ง ห้า สอง สาม ศูนย์ สี่ ศูนย์นะครับ สั่งกันได้นะครับเด้อแต่ว่าเดี๋ยวนี้คิวเต็มกระดานเบิดแล้วนะครับพี่น้องต้องฟ้าวจองนะครับผู้ใดที่ ขุดมันนะครับต้องจองก่อนจักสองอาทิตย์พุ่นนะครับ แต่ว่าผมส่งงานบ่เกินสองอาทิตย์หรอกครับได้ทุกคนแท้แล้วครับ กวดน้ำมันรถไถเบิดหรอเฮ็ดจังได <laughs> รถซาเล้งอยู่ไส ปูนซาเล้งอยู่ปุ่นแม่นเด้อ ไปเอาน้ำมันเนี่ยเบิดแล้วเด้ เหลือขีดบ่แม่นเหลือขีดดอกบ่เหลือจักขีดเลย ขึ้นไฟแดงเบิดแล้วรถไถอ่ะ บ่ได้เติมนะมื้อเช้านะ เราไปเร็ว เติมน้ำมันอยู่อยู่กับทอมน้าล่ะ เอ้ย โอ้ยจวดขนาดว่าพี่น้อง
ได้รถมาก็ ไปเลยไปเอาว่าเจ้ามาหอด
อิหยัง โอ้มันมาได้เดี๋ยวรถไถขี่ไปเติมเอา เอาไปจอดไว้ซื้อโฮมนั่นล่ะ สองนิ้วสองนิ้ว เอ้ยคนหลกขับไหม เออก็ฝีมือเด้อวะ สุดยอดจงบ่เอ้ย เอ้ย อันนี้ดินบ่มี หูใส่ตาเลยนะครับตัวนี้นะครับ ตัวกอบนะ